ใครเป็น FC วรรณกรรมชื่อดังระดับโลกอย่าง Harry Potter ต้องไม่พลาดบอร์ดเกมนี้ Harry Potter House Cup Competition บอร์ดเกมสไตล์วางแผนที่อลังการทั้งเซตฉากและอุปกรณ์ เรียกได้ว่าแค่เห็นก็น่าเล่นแล้ว เราจะได้สวมบทเป็นผู้ดูแลบ้านทั้ง 4 กริฟฟินดอร์ ฮัฟเฟิลพัฟ เรเวนคลอ และสลิธีรีน มีหน้าที่ส่งตัวแทนบ้านไปเรียนรู้และ up skill ไม่ว่าจะเป็นปรุงยา เวทมนต์คาถา และการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด โดยเป้าหมายคือชัยชนะในการประลอง House Cup Competition นั่นเอง เกมนี้เล่นได้ 2-4 คน ใช้เวลา 75 นาทีขึ้นไป ดูเหมือนนาน แต่รับรองว่าสนุกสมความเป็น Harry Potter แน่นอน ลองมาดูบอร์ดกันก่อน ด้านซ้ายเป็นช่องวาง Lesson Card หรือการ์ดบทเรียน มีทั้งแบบ Basic และ Advanced ถัดมาตรงกลางจะเป็นสถานที่ต่างๆ ให้เราไปเรียนรู้ อัพเวลความเป็นพ่อมดแม่มดอย่าง Professor's Office Library Classroom และ Location ที่เป็นช่องวางการ์ดสถานที่พิเศษ ให้สุ่มหยิบการ์ดมาวาง ด้านขวาสุด ช่องวางการ์ด Challenge ทั้งแบบง่ายและยาก ซึ่งเจ้า Challenge นี่แหละที่เป็นเป้าหมายของเกม ยิ่งอัพ skill นักเรียนได้ตามความต้องการของการ์ด Challenge ที่เรามี บ้านของเราก็จะยิ่งได้รับคะแนนมากขึ้นตามการ์ดที่เราทำสำเร็จ ส่วนด้านล่างสุดจะระบุรอบการเล่น จะมีทั้งหมด 7 รอบ อย่าลืมวาง House Cup Algas Display เพื่อแสดงแสงยานุภาพของบ้าน นอกจากนี้ก็จะมี Knowledge Token ที่ใช้สำหรับการทำ Challenge และเข้าห้องต่างๆ Magic Token โทเค็นเวทมนต์ใช้อัพเลเวล และทั้งสองโทเค็นนี้ยังมีผลกับคะแนนในท้ายเกมด้วย เริ่มเกม ลองดูซิว่าใครที่เพิ่งไปโรงเรียนมาจะได้เล่นเป็นคนแรก แต่ถ้าไม่มีก็โอน้อยออก แล้วให้คนแรกสุ่มเลือกบอร์ด Common Room จากทั้ง 4 บ้าน และรับโทเค็น First Player ไปวางไว้ ส่วนผู้เล่นที่เหลือ สุ่มหยิบบอร์ด Common Room วางนักเรียนของบ้านนั้นๆ ตามชื่อที่ระบุไว้ ตามด้วย Trackers ที่ตำแหน่งเลเวล 1 ทั้ง 3 skill Potion การปรุงยา Charm การร่ายคาถา และ Against the Dark Arts การป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ถ้านักเรียนคนไหนมีเลเวลของทักษะนั้นๆ ถึงเลเวลที่ 5 ต้องจ่าย Magic Token เข้ากองกลางด้วย จากนั้นแจกการ์ด Basic Lesson ให้ทุกคนคนละ 2 ใบ และ Knowledge Token คนละ 2 ชิ้น แต่ถ้าเล่นกัน 4 คน ให้แจก Knowledge Token ให้ผู้เล่นคนที่ 3 เพิ่มอีก 1 ชิ้น และแจก Magic Token 1 ชิ้น กับการ์ด Easy Challenge อีก 1 ใบ ให้ผู้เล่นคนที่ 4 ผู้เล่นแต่ละบ้านจะส่งนักเรียน 3 คนออกไปทำภารกิจ วิธีการเล่นจะแบ่งออกเป็น 2 เฟส เฟสแรก เริ่มต้นจากผู้เล่นคนแรกแล้วเวียนตามเข็มนาฬิกา โดยเลือกวางนักเรียน 1 คนต่อ 1 รอบ เฟสแรกจะจบลงก็ต่อเมื่อวางนักเรียนครบทั้ง 3 คน จึงเข้าสู่เฟส 2 โดยใช้ skill ที่ได้มาทำ challenge ต่อไป ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลย เฟสแรก ช่วงเข้าเรียน ผู้เล่นทุกคนจะต้องส่งนักเรียนออกจาก Common Room ไปเรียนศาสตร์ต่างๆที่ฮอกวอตส์ ส่งเซดริกเข้า Library เก็บ Knowledge Token ได้ 2 โทเค็น และเลือกเก็บ Basic หรือ Advanced Lesson ได้ 1 ใบ แต่การเลือกหยิบการ์ด Lesson มีข้อแม้ว่านักเรียนจะต้องมีเลเวลทักษะตามที่การ์ดต้องการ จากที่เห็นเซดริกจะหยิบการ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีเลเวล Potion หรือการปรุงยาระดับ 2 ข้อสังเกตในรอบแรกจะไม่มีนักเรียนที่หยิบการ์ด Lesson ได้เลย เพราะยังมีเลเวลทักษะไม่มากพอ แต่ผู้เล่นสามารถแลก Magic Token 1 ชิ้น เพื่อเพิ่มได้ 1 เลเวล กี่ครั้งก็ได้ ถ้ายังมีเลเวลไม่มากพอให้หยิบการ์ด Lesson บ้านเรเวนคลอเลือกวางโชแชงที่ Classroom เพิ่มเลเวลของโชที่ Charms หรือทักษะด้านเวทมนต์ และเลือกหยิบการ์ด Easy Challenge ได้ 1 ใบมาเก็บไว้ ซึ่งการ์ด Challenge จะถูกนำมาใช้ในเฟส 2 บ้านกริฟฟินดอร์วางเฮอร์ไมโอนี่ที่ Professor's Office รับ Magic Token 1 ชิ้น เลือก Hard Challenge ได้ 1 ใบ บ้านสลิธีรินวางมัลฟอยที่ Classroom ยอมจ่าย Knowledge Token 2 ชิ้น กับ Magic Token 1 ชิ้น เพื่ออัพเลเวลได้ 2 เลเวล จะเลือกทักษะใดก็ได้ ในส่วนของ Lesson Card ถ้าการ์ดได้มีคำสั่งสามารถทำได้เลย และทิ้งลงที่ช่องบนบอร์ด ให้ผู้เล่นทุกคนวนวางนักเรียนของบ้านตัวเองจนหมดตามลำดับการเล่น จึงเข้าสู่เฟสที่ 2 เฟส Challenge ในเฟสนี้ผู้เล่นทุกคนจะต้องใช้ความสามารถของนักเรียนในบ้านให้บรรลุ Challenge ที่มี เพราะหากทำได้สำเร็จก็จะได้รับรางวัล House Point Gem ซึ่งแต่ละเม็ดมีค่าเท่ากับ 10 คะแนน ให้ผู้เล่นทุกคนพานักเรียนกลับเข้า Common Room แล้ววางตัวนักเรียนที่จะทำ Challenge โดยเลือกได้ว่าจะส่งคนเดียวหรือจะจับคู่รวมกลุ่ม 3 เพื่อทำ Challenge ให้สำเร็จ ในแต่ละรอบจะเลือกทำ Challenge ได้สูงสุดเพียง 2 Challenge เท่านั้น ตัวอย่างเช่น เฮอร์ไมโอนี่มีเลเวล Potion ที่ระดับ 3 Charm ระดับ 2 และ Against the Dark Arts ระดับ 2 เธอจึงสามารถทำ Easy Challenge นี้ได้สำเร็จ ได้รับรางวัลเป็นการอัพเลเวลของความสามารถใดก็ได้ 1 ระดับ และกริฟฟินดอร์รับคะแนน 20 คะแนน ขณะที่รอนรวมพลังกับ Harry เพื่อฝ่าฟัน Hard Challenge ระดับ 7 ด้วยการรวมเลเวล Charm ระดับ 3 ของรอน และระดับ 5 ของ Harry และมี Knowledge Token เพียงพอ เพราะต้องคืน Knowledge Token 2 โทเค็นให้กองกลาง ทำ Hard Challenge นี้ได้สำเร็จ ได้อัปเกรดเลเวลใดก็ได้ของตัวเอง 1 ระดับ และกริฟฟินดอร์รับไปเลย 40 คะแนน เมื่อผู้เล่นทุกคนทำเฟส 2 เสร็จเรียบร้อย ก็จบการเล่นรอบแรก ในรอบต่อไปหากไม่มีใครเข้าช่องนี้ ซึ่งจะได้รับ First Player Token เพื่อเป็นผู้เล่นคนแรก ให้ผู้เล่นที่มี First Player Token ในมือ ส่งต่อโทเค็นให้ผู้เล่นคนถัดไป เพื่อเริ่มเล่นเกมในรอบต่อไป โดยในรอบที่ 2 4 และ 6 ให้เปิดการ์ดสถานที่เพิ่มตามลำดับ ซึ่งสถานที่พิเศษนี้จะระบุเงื่อนไขผู้ที่มีสิทธิ์เข้า เมื่อเล่นครบทั้ง 7 รอบ ให้นับจำนวน House Point Gem ของบ้านตัวเอง และถ้านักเรียนคนใดมีระดับศาสตร์ใดๆที่เลเวล 7 จะได้รับอีก 10 คะแนน และทุกๆคู่ของ Knowledge Token และ Magic Token จะได้อีกคู่ละ 10 คะแนน ใครมี House Point Gem มากที่สุดเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเสมอให้ผู้เล่นที่มี Hard Challenge เยอะสุดชนะ แต่ถ้าเสมออีกให้นับรวมจำนวน Challenge ที่ทำสำเร็จ แต่ถ้าเสมออีกให้ชนะร่วมไปเลย